Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast อนุทินเฉลยแล้ว ทำไมไม่วิจารณ์ทักษิณ โว เป็นคนใจกว้าง พร้อมแจงสภา อนุทินเฉลยเบื้องหลัง รักและเคารพทักษิณ ปัดตอบปมวิจารณ์บิ๊กตู่ ถูกไฮแจ็คตำแหน่ง เผย อ่านหนังสือธรรมะตามนายก โว แจงสภาอย่างใจกว้าง ที่ศูนย์การแพทย์บางรัก นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายก เตือนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้ระวังโดนไฮแจ็คตำแหน่งนายกในการอภิปรายครั้งหน้าว่า ท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชา มีบุญคุณกับผมมาก จึงไม่ขอพูดถึง แต่เคารพท่านตลอด นายอนุทินกล่าวถึงการเตรียมชี้แจงการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่า เราพร้อมชี้แจง ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุข แต่เป็นทุกกระทรวง โดยที่ประชุมครม.ที่ผ่านมา นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ชี้แจงว่าการอภิปรายครั้งนี้ รัฐบาลจะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไปสู่ผู้ที่มีข้อสงสัย และประชาชน ทำได้หลายทาง เช่น รัฐมนตรีตอบคำถามบนบัลลังก์ หรือให้หน่วยงานราชการออกมาชี้แจง โดยเฉพาะผู้อภิปรายนำเสนอข้อมูลขัดกับความเป็นจริง ปราศจากข้อเท็จจริง หน่วยก็จะมาชี้แจง เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน อีกทางหนึ่งคือ การแถลงโดยใช้เอกสาร ชี้แจงเปรียบเทียบข้อมูล ผู้สื่อข่าวถามว่า หากการอภิปรายกล่าวหากันเกินเลย จะมีการดำเนินคดีหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ครั้งนี้ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ให้สสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ให้คำแนะนำตอบข้อสงสัย และวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ฉะนั้นต้องใจกว้าง โดยนายกได้แจกหนังสือธรรมะของท่านววชิระเมธี และตนได้อ่านแล้ว และพอดีตนเป็นคนใจกว้างอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตาม หรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ